หญิงคลิปที่ฉันเปลี่ยนอะไหล่น้องเชอรี่เปลี่ยน accessory ต่างๆเนาะก็มีหลายคนว่าในหูบ่ก็อันที่ว่าฉันถามว่าต่อไปนี้สิเปลี่ยนหยังหลายคนก็บอกว่าเปลี่ยนก้อนแก้วก้อนคำวาย <laughs> เอาจริงๆพวกเธอคิดดีแล้วบ่พวกเธอคิดว่าถ้าฉันเปลี่ยนก้อนแก้วก้อนคำออกไปฉันสิหาไสได้แบบนี้ <laughs> บ่มีอีกแล้วเด้บ่มีผู้ใดมาทนรับความเสียสินของฉันได้แบบนี้อีกแล้วเด้ <laughs> ณตอนนี้บอกเลยก้อนแก้วก้อนคำคือที่หนึ่งค่ะแล้วก่อนสิออกไปเฮ็ดงานก็มีการมาบอกมาสั่งฉันอีกแล้วเด้ก้อนแก้วก้อนคำพวกเธอน่ะวางได้หูบ่ฉันเหมือนเห็นบักม่วงอยู่ในตู้เย็นแวบๆเลยมื้ออื่นออกกามาปาดไว้ถ้าฉันในเด้อเฮ็ดแก้วไว้ถ้าฉันพร้อมพันหน้าพันนาหญิงสั่งสั่งสั่งกินเทศกินเทศกินว่าแม่นร้านอาหารตามสั่งถามว่าเฮ็ดให้เขากินบ่ก็เฮ็ดคือเก่าค่ะ <laughs> แล้วเบิ่งพุ่นนะปาดบักม่วงเป็นตอนเป็นตอนพอดีค้ำไว้ถ้าเขาเรียบร้อยแล้วก็คนแจวไว้ถ้าเขาพร้อมเด้อุ้ยหญิงเหลือบางผักฉันน้ำลายแตกฉันน้ำลายแตกน้ำแจวฉัน <laughs> บอกเลยแจวสูตรนี้นะก้อนแก้วก้อนคำมักบ่คักเลยยิ่งมีปลาแดกเป็นตอนเป็นตอนแบบนี้เด้อวายพอแต่เฮ็ดแจวไว้ถ้าคนออกกามื้ออื่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาแอบกินน้ำมะเขือเทศเหมือนเดิมนี่ก็มีคอมเมนต์นี่เพิ่นว่าให้ฉันเนาะได้รายได้เดือนละเป็นแสนเจ้าก็บ่ซื้อแนวกินดีๆมาสู่ผัวเจ้ากินเนาะยายเออคอมเมนต์แบบนี้ฉันเจอหลายหลายหญิงเจ้าได้รายได้เดือนหนึ่งแสน สองแสนเจ้าคือยังใช้ชีวิตซ่อมซอกมอซ้อห้องเซาใหม่ๆเจ้าคือบ่ไปหาเซาอยู่แนวกินดีๆเจ้าคือบ่หาซื้อมากินเครื่องซักผงซักผ้าเจ้าคือบ่หาซื้อมาใส่อีหยังบาบาโอ้ยหลายอย่างแห้งหญิง <laughs> สูเอาจริงๆเด้อฉันอธิบายเรื่องนี้ประมาณแปดร้อยรอบแล้วแม่นว่าฉันสิได้รายได้เดือนละเป็นล้านฉันก็ยังสิกินแนวกินแบบเนี้ยคือเก่าอาหารเหลือจากโรงงานผู้ใดห่อให้หัวหน้าห่อให้หรือไผห่อให้ฉันก็ยังสิห่อเอามาเฮ็ดแนวกินคือเก่าพวกเธอจำคำนี้ฉันไว้เด้อหญิงความสุขมันขึ้นอยู่กับเฮาเองความสุขของฉันคือแบบนี้ความสุขของฉันคือสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยบ่จำเป็นต้องกินอีหยังหรูๆหราๆบ่จำเป็นต้องเฮ็ดอีหยังให้มันโกเก๋เสื้อผ้าหน้าแพรคือกันได้สู่ฉันสามารถใส่ซ้ำได้เทละสี่ห้าหกเจ็ดแปดรอบก็ได้ฉันบ่มีในหัวสมองเลยล่ะคตินี้เคยใส่ท้ายคลิปเคยใส่ท้ายรูปแล้วเอามาใส่อีกซ้ำบ่ได้ผู้ใดบัญญัติไว้ดูดิ <laughs> สำหรับฉันใส่บ่ได้แน่นอนค่ะคันว่ามีรายได้เข้ามาหลายๆเสียฉันไปกินกุ้ง ล็อบสเตอร์ตัวละ สามสี่ พันฉันก็บ่กินเด้อ <laughs> แล้วอีกอย่างคู่ชีวิตฉันก็คือก้อนแก้วก้อนคำนั่งก็บ่มักแนวแบบนั้นพร้อมค่ะก็เพราะว่าหยังพวกเฮาก็มักคือๆกันจังมาอยู่นำกันได้มักหยังว่าติมักเก็บเงินที่สุดมักที่สิใส่อีหยังบ่สุรุ่ยสุร่ายจังซี่นะก้อนแก้วก้อนคำนะนางสิพร่ำสิสอนสิระลึกบอกฉันตลอดเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างสิเป็นหยังกะซามเงินเก็บต้องมาที่หนึ่งนี่คือคำที่ก้อนแก้วก้อนคำบอกฉันตลอดระยะเวลาที่คบกันมาแปดปีนั่นข้าตาโมข้าตาฝอยเฮ็ดแนวกินอีหยังละมื้อนี้ <laughs> ตื่นมาตีห้ากะเซ่ซกเซ่ใส่มาหาหุงข้าวหุงปลาไว้แล้วก็เอาผักย่างต่างหญ้ามาทำการล้างนั่นผักว่าท่านกะสร้างพอตะล้างผักย่างต่างหญ้าเรียบร้อยแล้วก็เสียวไข่มาตีไว้สองหน่วยเอาทอดไข่อีกแหละ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะเออเว้ากะเว้าบ่ได้อยากเว้าพื้นดอกก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอน่ะมักถึงทอดไข่น่ะอาทิตย์นึงมีเจ็ดมื้อมันสามารถกินทอดไข่แปดเที่ยได้เลยหญิง <laughs> แต่ว่าต้องเป็นไข่เจียวเท่านั้นเด้ไข่ดาวยามาค่ะนางบ่กินเด็ดขาดนางบ่มักแหม่นางมากินไข่เจียวเนี่ยเห็นบ่ก้อนแก้วก้อนคำของเธอเป็นคนง่ายๆบ่ <laughs> หลังจากทอดไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วฉันก็สิปอกหอมแดงกระเทียมมาทำการโขลกการตำให้มันแหลกไว้แล้วกระทะใบเก่าที่ทอดไข่ว่างหั่นน่ะเฮาก็บ่ต้องล้างก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมกับหอมแดงที่เฮาโขลกเฮาตำไว้ลงไปนั่นล่ะลงไปเจียวให้มันเหลืองหอมจากนั้นเฮาก็สิใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะสองป๋องจุกๆบู๊ยคือใส่หลายแต่ว่ามื้อนี้ <laughs> พอแต่ใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วเฮาก็สิทำการจักๆให้มันเป็นตอนจักคือหยังวะเออก็เอาทัพพีซักๆลงซักคือหยังบัดนี้ <laughs> จากนั้นฉันก็สิมาทำการปรุงรสก็สิใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลใส่ผงโมโน แล้วก็ใส่นางเอกของเฮาก็คือพริกผงค่ะแล้วก็เติมรสดีลงไปจักหน้อยเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมแล้วก็ใส่บักพริกเขียวที่เฮาทำการซอยการหั่นเตรียมไว้น่ะลงไปแล้วก็ทำการคนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันซิมเบิ่งรสชาตินัวได้ทีแล้วแล้วก็สิใส่ผักย่างต่างหญ้าที่เฮาหั่นเฮาซอยไว้ก็สิมีต้นหอมแล้วก็ผักซี่แค่นั้นล่ะจากนั้นเฮาก็สิทำการปิดแก๊สไว้แล้วก็ตบท้ายด้วยบีบน้ำมะนาวใส่ค่ะเปียงหนึ่งนี่ค่ะเสร็จแล้วน้ำพริกปลากระป๋องของเฮาเมนูง่ายๆใส่วัตถุดิบที่มีในครัวเรือนของเฮาน้ำพริกปลากระป๋องเฮาก็ต้องกินกับหยังวะติก็ต้องกินกับลวกผักคั้นจองค่ะมื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนั่งก็ไล่มาบอกว่าฉันเลิกแปดโมงเด้อแล้วก็ย้ำพร้อมได้หญิงอย่าลืมเด้ออย่าลืมปาดบักม่วงกับคนแจวไว้ให้ฉันเด้อโอ้ยสูบอกอันนี้คือส่งอยากพิลึกพิลือแท้สูว่าแม่นมันแพ้ท้องแทนเมียติสิมาแพ้ท้องแทนเมียหยังเมียไปแล่นหากินเหล้าเยี่ยวๆอยู่ <laughs> อันแทนที่สิถามเด้มื้อนี้เฮ็ดหยังให้ฉันกินมีแนวกินอีหยังกินข้าวบ่ถามได้สูเฮ็ดบักม่วงกับคนแจวแล้วไปพะนะพะนะเอานี่หญิงเฝ้าแนวกินไว้ท่าฉันได้เด้อแปดโมงเดี๋ยวเขาก็กลับมา <laughs>